สวัสดีครับได้ยินกันหรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Avenger นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นหนัง เป็น หนังใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เป็นหนัง Spider-Man Homecoming ครับ และนี่ก็คือ Spider ภาค Spider-Man Homecoming นะครับ นี่จะเป็น Spider-Man อันนี้ตัวอะไรอะ The Vulture ใช่ปะ น่าจะใช่นะ ที่ผมไปดูใน YouTube มา มันชื่อ The Vulture ไม่รู้หรือเปล่า ออกก่อน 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 ออกก่อนไหนอ๋อนี่ครับ Spider-Man Homecoming ครับ นี่ครับคือ Spider-Man แต่ผมยังไม่ได้ตัวนี้หรอก เพราะว่ามันต้องเล่นไปนานๆก่อนนะ อันนี้ part หนึ่งนะครับ part หนึ่งก็ยังไม่ค่อยเป็นอะไร ก็อย่าเพิ่งว่าอะไรมาก เพราะว่ามันยังง่ายๆอยู่ เสร็จยังอ่ะ นานจังเลย โหลดนานจังอะ มันก็เป็นเนื้อเรื่องอยู่อย่างเงี้ย วูล์ฟเวอรีน ได้กินครับ ไปบุก ไปสู้กับด็อกเตอร์อะไรไม่รู้เลย ตรงนี้ก็ต้องอะไรใช่ไหม แล้วก็มาข้ามเลย อันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ ก็ถอยอย่างนี้ ไม่ถอยอย่างนี้กับตันอเมริกา อันนี้ก็จะกับตันแล้ว แล้วกดที่แบบ เฮ้ยนี่ สปีดโอ๊ะโอ๊ะนี่ ก็เลื่อนหน้าจอสไลด์อะครับสไลด์ เขี่ยหน้าจอเล่นนะเขี่ยหน้าจอนะ แล้วนี่ อืม วิธีเล่นก็ไม่ยากครับ แค่เขี่ยหน้าจอครับ ถ้าเขี่ยหน้าจอก็มันก็จะไป เขี่ยแบบนี้ครับซ้ายขวาซ้ายขวาเลย ถ้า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 หลังถ้าไปข้างหลังก็ถอย ถ้าไปข้างหน้าก็แปลว่าเดิน มันจะเปิดตัวละครใช่ไหม อันนี้ขออัดสักสิบนาทีสิบกว่านาทีนะ อ่า นี่มันก็จะมีนี่ให้นะว่าจะเลือกตัวอะไร ก็เลือก Spider-Man แล้วกัน ไหนๆก็ภาค Spider-Man Homecoming ตัวตัวตัวอะไรตัวอะไร มันหมุนครับกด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  เปิดแล้วเฉลย ตัวอะไร Spider-Man ครับ ผม อีกตัวนึงดีกว่า เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งครับ จะได้เป็นตัว ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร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  อะไรอะ วูล์ฟเวอรีนครับผม ตัวสุดโหดครับ อืมนี่เดี๋ยวเราจะไปสู้กันนะครับ ตอนนี้เราก็รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ สามนาทีแล้วยังไม่เล่นเลย นี้ผมแค่มาแนะนำนะครับเป็น part หนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้จะได้สู้กับไอรอนแมนแล้วก็ฮัก ฮักเดี๋ยวให้สไปเดอร์แมนจัดการ นี่ วูล์ฟเวอรีนครับ จะเล่นเป็นวูล์ฟเวอรีนก่อน ทีนี้ผมจะสู้แค่สองตาก่อนนะครับ แล้วก็จะปิดคลิปก่อนนะเพราะว่าไม่เอามันจะสั้นนิดหนึ่ง part หนึ่ง อืม เดี๋ยวยังไม่ต้องโหลด โหลดเร็วๆ รีบกันกัน เอ้ยเอ้ยโดนเตะเอ้ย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  นี่ skill นี่ skill ฟันเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยี่ยี่ เอ้ยเอ้ย เออนี่ นี่นี่แหละ ไอ้ย่า อือ โอ้ย skill เลย โอ้ เรียบร้อยครับผม ไอรอนแมนเสร็จวูล์ฟเวอรีนไปแล้ว เจ้าจอมโหดครับผมวูล์ฟเวอรีน แล้วผมก็จะไปจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งจะปิดคลิปเลยนะครับ เพราะว่าคราวนี้จะเอาสั้นๆหน่อยเพราะว่า วันนี้ทำสองคลิปแล้วนะ ไม่อยากให้มันยาวถึงสิบนาทีนะ นี่ครับสไปเดอร์แมนปะทะฮัก ดูสิ แก ฮักถึงฉันจะตัวเล็กแต่ฉันก็ไม่ธรรมดานะเว้ย เฮ้ยถึงฉันจะตัวเล็กแต่ฉันไม่ธรรมดานะเว้ยเฮ้ย อย่าดูถูกกันเว้ย เอ้ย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 อย่าดูถูกเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ยอมหรอกไม่ยอมเอ้ย เอ้ยไม่ยอมเลยเยอะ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 ปล่อยใหญ่ครับ อันนี้คือ auto หมดนะครับสไปเดอร์แมน auto เลยนะครับที่มันใส่เครื่องใช้ skill เมื่อกี้ครับไม่ต้องกดหน้าจอนะมันจะทำเองนะ โอ้ โอ้ เรื่องก็จะทำเองนะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับนี่ผมจะทำจะมาทำเอง โอ้นี่ชก กระเด็น ก็ผ่านภารกิจนะครับ เดี๋ยวเล่นง่ายอย่างดีกว่านะ ปลอบใจท่านผู้ชม สักหน่อย อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไม่เล่นแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอลาไปก่อนนะครับ ก็ พบกันต่อคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมทำแน่นอนน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะบ๊ายบายนะตอนนี้ก็ลาไปก่อน